ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องมารับเด้อ ก็บ่เห็นหน้าจักเที่ย กินยันตัวตนอาทิตย์ละเที่ยสองเที่ย ปานเจ้าของผ่านพู้น ไอ้นาทีพี่ก็ลดลงคือของน้อง มันสิลดลงก็สิบ่ลดลงหลายดอก ก็สิบ่ลดลงหลาย แต่ละลดลงมื้อหนึ่งก็ว่าสิลงจักยี่สิบนาทีพอ <coughs> พอรอให้พี่ทันไปเบิ่งย้อนหลัง มีแต่โทรศัพท์สิร้างพี่น้อง มีแต่โทรศัพท์สิร้างคุณแม่ขา บ่ได้พอค่าเน็ตจักเที่ยดอกค่ะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างดอกพี่น้อง นั่งฟังเสียงจักรไป อยู่ดีสำบาย อยู่ดีมีแรงบ่ บ้านอั่นให้เพิ่นเบิ่งหน้าอาทิตย์ละเที่ย อาทิตย์ละเที่ยสองเที่ยเนาะค่ะเนาะ อาทิตย์ละเที่ยเปิดไว้ซื่อซื่อนี่ล่ะค่ะ อยู่ดีสำบาย อยู่ดีมีแรงบ่ สอบผ่านไวไวจ้า ขอให้ปังปังนะ ถ้ามื้อใดน้องบ่ได้จักเที่ยบ่บุ อยู่แม่นมาบ้านจักเที่ยบ่บุ บ่แม่นอยู่แต่อั่นจันทบุรีบ่ อั่นมีอยู่เดะ เนาะค่ะเนาะ บุญทุ่มนี่ทางบ้านมีอยู่ ก็เลย อั่น คิดแปลกแปลกเนาะจ้า เดินทางปลอดภัยได้อยู่ <laughs> เพิ่นเฮ็ดดีดี มื้อรุน เดี๋ยวเด้อมื้อรุนเกินสิไป อั่น อิหยังเกาะ ไอคือจอมยุทธเด้ บ่ บ่ บ่ทดแทนเท่า บ่ บ่ บ่ทดแทนเท่า อั่น อั่น ได้เท่าเราเปิดบ้านดอกค่ะคุณแม่ ลงคลิปก็เล่นลงไปเล่นเล่นไปซื่อซื่อหมู่จั่งซี้นะ คันมื้อใดน้องบ่ไปเบิ่งคลิปหมู่ก็ขี้คร้านคอมเมนต์เนาะ แม่นบ่ คันบ่คอมเมนต์ก็ส่ำเก่าไปเบิ่ง พาพี่น้องเฮ็ดงานคือเก่าล่ะ ดึกแล้วก็ดึก ทบุรีคือกันนั่นล่ะ เลาอยู่ อั่น บ้านสางติล่ะ หนูก็บ่ได้เข้าไปหาเลาโดน เลาสามกับพี่ทันสองคนแล้วเด้อบัดนี้ บ่เห็นโปรไฟล์เดะ คันอยากนอนก็หันมีอยู่เด้ เนาะค่ะเนาะ บุญทุ่มนี่ทางบ้านมีอยู่ก็เลยเป็นคิดแปลกๆเนาะจ้าเดินทางปลอดภัยเดี๋ยวซุมื้อนี้ การรับชมน้องอยู่หลักพันแล้วค่ะตะกี้หลักหมื่น หลักพันแล้วนะจ๊ะไปนำกับว่าเฮ็ดคลิปค่ะขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเดี๋ยวจะกลับคืนเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะ คุณศศินาเนาะค่ะเนาะหลับฝันดีขอให้ พี่สาวพี่นาตีอยู่บ่เนาะเนาะ ขอให้ปังๆเด้อพี่นาตีจ๋าขอให้พี่อาจปังพี่เสียม่วงๆ แวะทักทายเป็นกำลังใจ ให้กลับขึ้นไปเป็นกำลังใจให้ได้เลยจ้าเด้อขันผ่านแล้วพี่น้องค่ะบ่เห็นจำเป็นจะเป็นเนาะค่ะคุณแม่ปัญจาจะเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะคุณหนูค่ะขอบคุณมากค่ะคุณแม่ปัญจา บ่แม่นเกินสิบสี่มื้อแล้วบ่ ที่เราเก็บนาทีไปเกินบ่แม่นเกินสิบสี่มื้อแล้ว รอรอบสองรอรอบแล้วเจ้าจะสิผ่านบ่ผ่าน <laughs> เปิดเด้อก็เห็นอ้ายไว้มื้อนี้บ่เห็นบ่เห็นดวงตาเด้อ้ายอะ บ่เห็นต้องมาถาน้องเด้ออยากนอนก็นอนโลดแต่ว่าต้องมาหลับในห้อง <laughs> เออตอนนี้น้องนภาก็ยังไม่ผ่านน่ะพี่นภาเก็บหกหมื่นนาทีไปตั้งโดนแล้วบ่เห็นโปรไฟล์เด้ค่ะพี่ท่านบ่เห็นโปรไฟล์สวัสดีกันเอานะคะพี่น้องค่ะผู้ใดสู้ต่อก็สู้ต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะใครไปเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเนาะเนาะคุณสีเดียวกับเมื่อยแล้ว <laughs> น้องนุ่งกับเมื่อยแล้วน้องนุ่งน้องนุ่งก็สิไปนอนแล้ว เปิดบ่พอชั่วโมงเปิดชั่วโมงแล้ว พี่ทันบอกว่าพี่อยู่ขอนแก่นบ้านหนองนาคำค่ะ ใกล้สิใกล้กันอยู่กับอยู่หนองบัวลำพูนน่ะล่ะทางเดียวกัน เฮ็ดงานไปนำพี่น้องเฮ็ดงานไปนำค่ะค่ะอยากไล่เนี่ยแต่ คันบ่เฮ็ดงานไปนำอัน เฮ็ดคลิปเพีย โอ้ยขานเนาะอ้ายอาจก็ได้ อันรอให้คลิปปังคืออ้ายว่ามันก็บ่ปังจักเที่ย กรรไกรน้อยเข้ามา ว่าสิออกไปตัดขี้ได้ลืมเอากรรไกรน้อยเข้ามา เคยผ่านบ่ค่ะน้องสิรินาค่ะ เนาะจ้าเนาะ พี่ขั้นเราก็อยู่ นั่นน่ะอยู่หนองนาขาแน่ น้องบ่ได้เข้าค่อยได้เข้าไปหาพี่ปานใดแต่ขนาดตอบคอมเมนต์น้องก็บ่ได้ตอบเลย น้องบ่ค่อยไปมีปฏิสัมพันธ์แล้ว น้อยใจแต่ขยันเหมือนเดิมทำงานเหมือนเดิมค่ะพี่อาจ เฮ็ดงานคือเก่า นอนหลับฝันดีขอให้ พี่สาวพี่นาตีอยู่บ่เนาะเนาะ ขอให้ปังๆเด้อพี่นาตีจ๋าขอให้พี่อาจปัง บ่เว้าหลายยายห่างดอกพี่น้อง นั่งฟังเสียงจักรไป ไปนำก็ว่าเฮ็ดคลิปค่ะ ขอบคุณหลายๆนะจ้าเดี๋ยวจะกลับคืนไปเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะ คุณศศินาเนาะค่ะเนาะ เปิดทักทายไป นอนหลับฝันดี บุกมาจักปีแล้ว น้องถามก่อนว่าพี่ท่านเปิด Facebook เปิดเฟซตรงนี้ก่อนสิมาเล่นเรียวนี่ ก็ได้ลงคลิปเล่นๆไปนั่นล่ะค่ะ คลิปสั้นมีลงแหน่ก็ลง คลิปสั้นบ่มีลงก็บ่ลง ซีเรียสขนาดนั้นแล้ว เพราะว่าของมันยาก พี่นัตตี้เลิกงานแล้วบ่จ้า พี่อาจคือนอนดึกพี่เสื้อม่วงๆ แวะทักทายเป็นกำลังใจ ให้ให้กลับคืนไปเป็นกำลังใจให้ได้เด้อจ้าเด้อ คันผ่านแล้ว พี่น้องขาบ่เห็น น้อง น้อง อั่น ทดด้วงมื้อนั้นน่ะ ที่น้องเลาเข้ามาหาน้อง หนูมื้อนั้นน่ะ เห็นบ่ ค่ะ แม่นจ้า เย็บผ้าจ้า ศศินาเพิ่นว่าคือบ่เห็นโปรไฟล์น้อพี่น้องคะเย็บผ้า ยืนยันตัวตน ปุ๊บ วันนี้ก็ตกแรงอยู่ค่ะ เมื่อตอนแลง แต่ว่าบ่เคยได้ลบจักเที่ย น้องบ่ได้ซีเรียสเดะ บ่ต้องมาหลับในห้องก็ได้ <laughs> ขนาดลักเปิดอยู่เมื่อก่อนนี่บ่บอกพี่ทันกับพี่ มื้อคืน มื้อคืนนี่เอื้อยบ่เปิดบ้านบ่ มีมื้อใดที่เพิ่นบ่เปิดบ้าน ความผิดกฎ หรือว่าพี่ทันไปแชร์อิหยังแต่สมัยก่อนก่อนนั้นแม่นบ่ คันใช้โปรไฟล์เก่าอยู่ดีสำบาย อยู่ดีมีแรงบ่ เนาะ สวัสดีจ้าน้องนัตตี้ พี่ท่าน พี่ท่านทักทายพี่นัตตี้อยู่ไสวุ เพราะว่าทางนี้ก็สิบ่เก็บเวลาแล้วเด้อ ทักทายกันไว้นิดหน่อยก็ได้พี่น้องจ๋า สิได้กลับคืนไปเป็นกำลังทำว่าซั้นว่า อยู่ใกล้ใกล้กันทางบ้านทางเดียวกันเนาะค่ะเนาะ บ้านหนองนาคำว่าอยู่หนองนาคำแล้วมาบ้านนั่งฟังเสียงฝนกับออกัส มื้อนี้ก็ ก็เลยออกัสก็นอนจ้า ค่ะ แม่นจ้า เย็บผ้าจ้า ศศินาเพิ่นว่าคือบ่เห็นโปรไฟล์น้อพี่น้องคะเย็บผ้า ยืนยันตัวตนม่วนๆคือว่าล่ะค่ะพี่นาตีจ๋าเสียดายพี่น้อง ถ้าเปิดบ้านจั่งซี้แหล้วค่ะ พี่น้องก็เห็นแหน่จักหน่อยอยู่จั่งซี้เนาะก็ดีใจอยู่เนาะค่ะ ค่ะ สู้เราเฮ็ดงานบ่ได้ดอกคุณแม่ <laughs> ก็ยืนยันตัวตนไว้ซื่อๆนี่ล่ะจ้า ลงคลิป สวัสดีค่ะ อืม จักขึ้นก่อนลืมปิดไมค์พี่น้องขอโทษอะไร จั่งซี้ เปิดแต่บ้านบ่ลงคลิปก็บ่ได้คือเก่าล่ะค่ะแม่ จำเป็นจะเป็นเนาะค่ะ คุณแม่ปัญจา จะเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ คุณหนูค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณแม่ปัญจา สิได้จูบน้ำออกมื้ออื่น ฝนตกแรงหลาย น้ำท่วมกล้า อันบัวจะหว่านกล้าแหม ฝนตกตกมาก็เลยสิได้จูบน้ำ พี่นภาก็ต้องมานั่งยืนยันตัวตน มานั่งไลฟ์สดซุมื้อซุมื้อเพื่อมาให้นาทีลดลง ลางคนเก็บได้เป็นสามแสนซี้นะค่ะพี่นาตี น้องคาเฮ็ดงานแล้ว บ่ไปฮอดไสดอกค่ะ ฮอด ป. สามกว่ากว่าน้องก็เซาเฮ็ดเลย เดี๋ยวซุมื้อนี้ การรับชมน้องอยู่หลักพันแล้วค่ะ ตะกี้หลักหมื่น หลักพันแล้วนะจ๊ะ แม่คะ มื้อนี้บ่ได้เข้าไปหา